ใครขับรถยนต์นะคะ หนูมีอะไรแต่งรถยนต์นะนะเน่เฮ้ยหนูพูดไม่ผิด เอ้ยหนูพูดไม่ถูก นี่นะคะ พี่ๆตัวนี้จะเป็นงานหลอดไฟ รถยนต์นะ จะเป็นงานหลอดไฟสีสีนะคะ ลูกค้าจำตัวนี้เป็นงาน เออขั้ว ที สิบนะคะ ลูกค้านี่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี สำหรับรถยนต์นะคะ ลูกค้าเนี่ยหนูจะแกะให้ดู นี่หนึ่งกล่องมันจะไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหนูก็ให้แกะให้ดูว่ามันเป็นยังไง เสียงลายเด้ง นี่ รีวิว ว้าย มีรีโมทด้วยทุกคน นี่ ในตะกร้ามีหรือเปล่าไม่รู้หนูไม่แน่ใจนะคะ หนูไม่แน่ใจราคาด้วยนี่มันเป็นแบบนี้แล้วก็ รีโมท อู้ มันแพ็คดีมากทุกคนนี่ มีเปิดปิดแล้วก็มี แสงสีนู้นสีนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้นะ ลูกค้าจิ้มได้เลยที่ตะกร้านะคะ ลูกค้าค่ะ ใครสนใจนะจิ้มที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลย ได้เป็น box set แบบนี้นะคะ กดสั่งกันเข้ามาได้เลยสินค้าพร้อมจะส่งค่ะ